สวัสดีทุกท่านแห่ง ไอ ซี พี โอ ผมแอล เราดูจากเหยื่อที่ถูกฆ่าตายนั้นคาดว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนญี่ปุ่น
ฮิระ ไม่ว่านายจะมีความคิดยังไงหรือตั้งใจจะทำอะไรก็ตามมันเกินกว่าที่จะคาดเดา แต่ว่า สิ่งที่นายกำลังทำอยู่มันชั่วช้า
เฮ้ยนี่มันว่าเราชั่วช้าอย่างนั้นเหรอฉันทำเพื่อคุณธรรมต่างหากเล่าคือโลกใบใหม่ที่ใครก็ถวิลหา ฉันคือเทพผู้สร้างโลกใหม่และคนที่คิดจะต่อกรกับฉัน แอล
คิระ
ฉันจะต้องสืบหาตัวนายให้เจอและกำจัดนายซะฉันนี่ละ
ฉันนี่แหละ
ผู้พดุงคุณธรรม ตอนที่สามข้อมูลลับ
ต่อไปเป็นรายงานทั่วไป
ครับ จนถึงวันนี้มีประชาชนโทรแจ้งเหตุร้ายเข้ามาทั้งหมด สามพันยี่สิบเก้า คดีครับ และส่วนใหญ่ก็จะเป็นอุบัติเหตุทั่วๆไป สายที่บอกว่ารู้จักคิระและเคยเห็นคิระนั้นมีทั้งหมด สิบสี่ สายครับ และทั้งหมดนั้นเราก็ได้บันทึกข้อมูลเอาไว้แล้ว แต่ตามข้อมูลที่ได้มายังไม่มีข้อมูลไหนที่มีแหล่งอ้างอิง และน่าจะเชื่อถือได้เลยครับและยังมีสายที่อ้างตนว่าเป็นคิระนั้นทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด สายครับ
อืม
แต่เราก็ไม่ได้ละเลย เราได้จดบันทึกข้อมูลของทั้ง ยี่สิบเอ็ด รายเอาไว้ด้วยครับ
อืม งั้นต่อไปรายงานผู้เสียหาย
ครับ คนร้ายที่เสียชีวิตจากเหตุหัวใจวายและคาดว่าน่าจะเป็นผู้กระทำผิดนั้น ทุกคนอยู่ในเครือข่ายที่มีข้อมูลที่หาได้จากภายในประเทศญี่ปุ่นครับ อีกทั้ง เวลาในการเสียชีวิตของเหยื่อแต่ละรายที่แอลได้รวบรวมมานั้น จะเป็นเวลาในญี่ปุ่นคือตั้งแต่สี่โมงเย็นถึงตีสอง โดยเฉพาะตั้งแต่เวลาสองทุ่มถึงเที่ยงคืนนั้นมีมากถึง หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับอีกทั้งในช่วงเสาร์อาทิตย์และวันหยุดจะมีการตายตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเช้าจนถึงดึกครับ
เป็นข้อมูลที่น่าสนใจอย่างยิ่ง ดูจากเวลาที่เหยื่อส่วนใหญ่เสียชีวิตนั้น คาดได้ว่าคนร้ายน่าจะเป็นนักเรียน
อืม
เหตุจูงใจเรายังไม่รู้ แต่ผู้ตายมีแต่คนที่เคยกระทำความผิดทั้งนั้นคิดว่าคนร้ายน่าจะก่อการนี้ด้วยพื้นฐานของคุณธรรมหรือไม่แน่ว่าเขาอาจจะอยากตั้งตนเป็นพระเจ้าไม่ใช่ทำไปเพื่อความสนุกกันแน่ และทั้งหมดนี้คือความเป็นไปได้ตามที่สันนิษฐานมา แต่ขอให้ทุกคนจงอย่าใส่คำสันนิษฐานที่เจาะจง ว่าคนร้ายอาจเป็นนักเรียนหรือนักศึกษา หากเราติดตามทุกทางที่เป็นไปได้ อีกไม่นานเราต้องได้ตัวคิระอย่างแน่นอน ขอให้ทุกคน ติดตามสืบสวนกันต่อไป
เออเออครับ ใครมีอะไรจะรายงานอีกไหม
เออเออ มีครับ
ว่ามามัสดะ
เออเออ คือผมเองก็ไม่ได้เห็นดีด้วยกับคิระหรอกนะครับ แต่ว่า หลายวันมาเนี่ยเออ ทุกประเทศทั่วโลก โดยเฉพาะในญี่ปุ่นคดีลักทรัพย์จี้ปล้นลดลงกว่าครึ่งเลยนะครับ เออเออ
ก็เออ
เออ
ถ้าจะให้พูดกันตามจริงมันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะ มีใครอื่นอีกไหม
โอ้
จบเรื่องที่จะรายงานในวันนี้เพียงเท่านี้แอล
ขอบคุณทุกคนมาก ผมรู้สึกได้ว่าเราได้เข้าใกล้ตัวคนร้ายเข้าไปอีกก้าวแล้ว และผมต้องขอโทษที่ต้องรบกวนอีกอย่าง โดยเฉพาะข้อมูลคนร้ายและข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต คนที่ต้องตกเป็นเหยื่อ ในญี่ปุ่นนั้นมีการกระจายข่าวและข้อมูลกันยังไงขอให้กลับไปสืบให้ละเอียดอีกที
ที่ผมอยากรู้ก็คือเคยมีการเปิดเผยรูปและภาพของเหยื่อหรือไม่
ผมต้องฝากทุกคนด้วย
ผู้กำกับครับ
อืม
ท่าทางคงจะเพลียน่าดูนะครับ
โอ้ขอบใจมัสดะ ก็ต้องอยู่โต้รุ่งกันมาไม่รู้กี่คืนแล้ว อ่า
ที่ผมลุกขึ้นพูดเรื่องคดีต่างๆที่ลดลงนั้นมาคิดๆดูแล้วที่จริงทุกคนก็รู้กันดีอยู่แล้ว ผมขอโทษนะครับ
จะมาขอโทษฉันทำไม อะไรที่มันเป็นข้อเท็จจริงนายเอามารายงานก็ถูกต้องแล้ว พูดออกมาได้เลยไม่ต้องมัวเกรงใจใคร
เออเออ
จริงๆแล้วไหนๆคดีก็ลดลงเยอะถ้าเรามองอีกมุมเราควรจะประกาศให้ความดีความชอบแก่คิระมันถึงจะถูกนายว่าไหมล่ะ
อย่าอย่าอย่าบอกนะครับว่าผู้กำกับจะทำจริงๆนะครับ
ฉันล้อเล่นนะ
พี่เนี่ยเก่งสุดยอดเลย
โถ่เอ้ยโจทย์แค่นี้เองก็แก้ไม่ได้แล้วเหรอฮะ
เอ๊ะ อืมก็มันงงนี่ ฮะสงสัยคุณพ่อกลับมาแล้วล่ะค่ะ
คุณคะกลับมาแล้วเหรอคะ
อืม
วันนี้ทำไมกลับแต่วันนะ
เอานี่สายุโจทย์ข้อสุดท้ายทำไม่เสร็จแล้วกลับมาก่อนสินี่
ไว้กินข้าวก่อนหนูค่อยขึ้นมาทำ
โอ้ให้ตายสิ
อืมยังจะมีแก่ใจมานั่งสอนการบ้านน้องอีกอย่างนั้นเหรอ
ใช่ถึงโดนตำรวจตามล่าเธอก็จะขอสู้ต่อไปเพราะฉันน่ะมีความมั่นใจเต็มร้อย กลับมาแล้วเหรอครับเออคุณพ่อ
เออพ่อกลับมาแล้วลูก
อืมเขาไม่เห็นเราแต่เราก็กินของเขาไม่ได้
ไร เรื่องเรียนเป็นไงมั่งลูก
เออก็ เรื่อยๆนะครับพ่อ
ก็ยังครองที่หนึ่งเหมือนเดิมแล้วค่ะเป็นพี่ชายที่หนูสุดแสนภูมิใจ
แล้วก็เป็นลูกชายที่แม่ภูมิใจด้วย
คุณพ่อครับถ้าทางคุณพ่อเหนื่อยๆนะครับ
ใช่ แต่รายละเอียดนะพ่อคงบอกไม่ได้แต่คดีนี้ไม่ใช่หมูหมูเลยนะ
อืมอย่างนี้นี่เอง เพราะนายมีพ่อเป็นตำรวจมิน่าถึงได้มั่นใจเต็มร้อยแบบนั้นน่ะไร
ใช่ เพราะฉันสามารถใช้คอมของฉันลิงก์เข้าไปดูข้อมูลทุกอย่างที่อยู่ในคอมของคุณพ่อได้ เขาสืบสวนไปถึงไหนแล้วฉันก็สามารถรู้ได้หมดเลย นี่ไง ตอนนี้ทางตำรวจชักเริ่มสงสัยแล้วว่าคนร้ายรายนี้อาจจะเป็นนักเรียน
อู้ย <laughs> งั้นก็สวยซับสวยซ้อนสวยซ่อนเงื่อนสิไร อืม
เราจะเขียนชื่อลงไปภายในสี่สิบวิเราสามารถเขียนสาเหตุการตายได้ หากไม่เขียนสาเหตุการตายทุกรายจะตายด้วยเหตุหัวใจวาย หลังจากเขียนสาเหตุการตายจะมีเวลาหกนาทีสี่สิบวินาทีที่ต้องเขียนอธิบายสถานการณ์โดยละเอียดของสาเหตุการตายนั้นใช่ไหมล่ะลุก
แล้วมันยังไงอะพระเอกงง
สรุปว่าหากเขียนว่าให้ตายเพราะหัวใจวายจากนั้นก็เขียนอธิบายสถานการณ์และระบุเวลาที่เกิดเหตุได้ด้วยยังไงเล่า ฉันว่าแบบนี้ลุกอาจจะได้ลุ้นยิ่งกว่าเดิมก็ได้นะ
อ๋อฮะเกิดอะไรขึ้นหมายเลขหนึ่งสี่แปดเป็นอะไรไป
เป็นไรอ่ะอ้าวเฮ้ยเฮ้ยอ้าวเฮ้ยตายไม่ลายอีกแล้ว
อะไรนะ เมื่อวานมีนักโทษหัวใจวายตายยี่สิบสามคนเชียวเหรอฮะ
ครับครับ
เมื่อวานซืนก็ตายทั้งหมดยี่สิบสามคน สรุปว่าตายชั่วโมงละคนเลยเหรอเนี่ย
เกิดเหตุซ้ำๆกันสองวันติดต่อกันเลย
ถ้าจะว่าคนร้ายเป็นนักเรียนสงสัยคงไม่ใช่แล้วล่ะมั้ง
แต่ว่าหยุดเรียนแค่สองวันเนี่ยใครก็ทำได้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้นหรอก
อ๋อฮะ
ทำให้เรายิ่งแน่ใจว่าคนร้ายต้องเป็นนักเรียนแต่สิ่งที่เราต้องการจะบอกมันไม่ใช่สิ่งนี้ ทำไมต้องเป็นชั่วโมงละคน และอีกอย่างทำไมต้องเลือกเฉพาะนักโทษในคุกที่มีเจ้าหน้าที่รู้ได้ทันทีที่เสียชีวิต คิระมันอยากจะบอกว่า มันสามารถกำหนดเวลาตายได้ตามใจชอบยังไงล่ะ
ฮะ
แต่มันก็น่าแปลก เราเพิ่งจะเริ่มตั้งข้อสงสัยว่าคิระอาจจะเป็นนักเรียน แล้วก็เกิดเหตุฆาตกรรมเพื่อตั้งใจจะกลบเกลื่อน หรือจะแค่บังเอิญ โอ้ไม่สินะ ยังไงมันก็โจ่งแจ้งเกินไป หรือแปลว่าคิระมันรู้ข้อมูลของตำรวจด้วย และมันก็ต้องการ จะดวลกับฉันอย่างเปิดเผย
ฉันว่าป่านนี้แอลคงจะนั่งไม่ติดแล้วล่ะ ฉันถึงได้จงใจเก็บรายชื่อคนร้ายเอาไว้ใช้ในเหตุการณ์แบบนี้ถึงห้าสิบคนยังไงล่ะ
อืมตายกันอื้อ
และจากเหตุการณ์ครั้งนี้ แอลจะต้องเริ่มระแวงคนในกรมตำรวจแน่นอน
คิระมีวิธีที่จะล้วงข้อมูลของฝ่ายสืบสวนคดีพิเศษได้ ความจริงข้อนี้เราจะมองข้ามไม่ได้ คิระมีจุดประสงค์แท้จริงคืออะไร และมันกำลังคิดจะทำอะไรกันแน่
แต่พระเอกก็ยังไม่เก็ตอยู่ดีอ่ะ การที่ทำให้เขาคิดว่านายเป็นคนในกรมตำรวจนั้นน่ะมันไปยิ่งแย่ไปกว่าที่เขาสงสัยว่านายเป็นนักเรียนหรอกเหรอ
คำตอบก็คือ ฉันจะตามหาแอลให้เจอและฉันจะกำจัดมันซะ
อืมหมายความว่าไงอ่ะ
ในสังคมมนุษย์เนอะ คนที่เราต้องเชื่อใจจริงๆได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นั้นมันหาได้ยากยิ่งนัก แม้ในหมู่ตำรวจด้วยกันเองก็ตามเถอะ ที่แน่ๆคือระหว่างแอลและตำรวจ ไม่ได้มีความไว้วางใจซึ่งกันและกันมาตั้งแต่แรกแล้ว ใครจะไปไว้ใจคนที่เราไม่รู้จักหน้าหรือแม้แต่ชื่อแซ่ พอแอลมันรู้ว่าฉันสามารถรู้ข้อมูลภายในได้ มันก็ต้องหาทางสาวมาถึงตัวฉันด้วยการใช้คนในหน่วยนั่นแหละแล้วทีนี้ ทางตำรวจเองอีกไม่นานต้องทนไม่ไหวจะต้องลุกขึ้นมางัดข้อกับแอล เพราะแอลกับตำรวจแค่ร่วมมือกันตามล่าตัวฉันเฉพาะต่อหน้าเท่านั้น แต่ว่าลับหลังนั้น แอลก็สืบข้อมูลของตำรวจตำรวจก็สืบข้อมูลของแอลเหมือนกัน คนที่จะเปิดเผยโฉมหน้าของแอลไม่ใช่ฉัน แต่เป็นทางตำรวจต่างหากเล่า และทีนี้ฉันก็จะกำจัดมันได้ Death Note จะกลายเป็นสมบัติของแดนมนุษย์ทันทีที่มันได้สัมผัสกับพื้นดินบนแดนมนุษย์ ผู้ถือครอง Death Note จะสามารถมองเห็นและได้ยินเสียงเจ้าของเดิมนั่นก็คือยมทูต
นี่มันอะไรกัน หืม
ตามที่ท่านเห็นแหละครับเราขอลาออก
อ้าว
อ้าว
ไปไหนช่วงนี้
เว้นแต่ท่านจะโอนให้เราไปทำคดีอื่นไม่เช่นนั้นแล้วเราต้องขอลาออกครับ
เพราะเพราะอะไรกันเนี่ยฮะ
เพราะอะไรน่ะล่ะครับเราไม่อยากเอาชีวิตไปเสี่ยงยังไงล่ะครับ
ตามคำสันนิษฐานของแอลเขาว่าคิระมีอำนาจเหนือธรรมชาติสามารถฆ่าคนได้โดยไม่ต้องลงมือเอง ไม่ใช่หรอกครับ
และถ้าผมเป็นคิระแล้วก็ผมก็ต้องฆ่าคนที่คิดจะไล่ล่าจับตัวมัน
เพราะถ้ามันโดนจับได้มันต้องโทษประหารแน่
คราวก่อนในทีวีตอนที่แอลท้าให้คิระฆ่าเขาซะ มันยังฆ่าเหยื่อที่แอลเอามาใช้เป็นตัวปลอม ทุกคนก็เห็นนี่ครับแต่ว่าแอลเนี่ยไม่ยอมเผยโฉมหน้าที่แท้จริงและไม่เคยเปิดเผยชื่อจริงให้ใครรู้และเมื่อคราวก่อนที่แอลสั่งให้พวกเราไปทำคือให้สืบดูว่าข้อมูลของผู้ตายมีอยู่ตามสื่อไหนบ้าง และมีการเปิดเผยรูปหรือโฉมหน้าของคนร้ายทางไหนบ้างยังไงล่ะครับท่าน แล้วก็ใช่จริงๆด้วย ผู้ตายทุกคนเนี่ยเคยมีรูปปรากฏทางสื่อในญี่ปุ่นแล้วทั้งนั้น และตอนนี้พวกเราก็ใช้ชื่อจริงตัวจริงติดตามสืบคดีนี้อย่างเปิดเผยไม่ได้อำพรางตัวเหมือนใครบางคนเราสืบคดีนี้อยู่ในที่แจ้งนะครับ
เออเราทุกคนอาจโดนคิระฆ่าตายได้ทุกเมื่อด้วยความกล้าหาญเราจะขอลาออกก่อนนะครับ
อ้าว
และนี่ก็คือเหตุผล
อืม
ที่เราอยากจะขอย้ายกองครับ
ใช่
พวกเราขอตัวครับ
ขอเถอะครับกลัวตายครับ
เฮ้ย
จริงใจครับกลัวตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสิพวกนายอย่าเพิ่งไปกลับมาก่อนเฮ้ย
ไม่ต้องห้ามครับกลัว
เหงอ
เดี๋ยวเรามาดูโจทย์แรกกันก่อนนะครับนักเรียนทั้งหลายท่านี้ครับ
เหงอเรียนกันเข้าไป ส่วนเราก็เดินเฉิดฉายเหมือนหนุ่มดัชชี่บอย เหงอ อูอูเอ๊ะเอ๋ อืม
หน่วย เอฟ บี ไอ เดินทางมาที่ญี่ปุ่นตั้งแต่เมื่อสี่วันก่อน และกำลังช่วยตรวจสอบประวัติตำรวจญี่ปุ่นให้แล้ว
นี่คือรายชื่อทั้งหมดใช่ไหม
ใช่ครับ
แค่คนในกรมตำรวจ คนที่มีข้อมูลการสืบสวนคดีของคิระก็มีตั้งหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดคน แต่ในหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดคนนี่แหละ ต้องมีสักคนที่มีคิระ อยู่ใกล้ๆตัว
ไร ขอคุยเป็นการส่วนตัวหน่อยเด็
ฉันบอกแล้วไงเวลาอยู่ข้างนอกห้ามชวนฉันคุย จะต้องให้บอกสักกี่ครั้งกันนะ
ถ้างั้นฉันขอพูดฝ่ายเดียวก็ได้ ถ้านายไม่อยากฟังนายก็ปิดหูซะ ฉันเองก็ไม่ได้เกลียดนายฉันยังดีใจที่คนเก่งอย่างนายน่ะเป็นผู้เก็บบันทึกเล่มนี้ได้ เพราะฉันจะต้องอยู่ดูจนกว่าจุดจบของ Death Note หรือไม่ก็จุดจบของนายจะมาถึง แต่ฉันน่ะเป็นกลางนะไม่ได้เชียร์นายแล้วก็ไม่ได้เข้าข้างแอลด้วย
เรื่องนั้นน่ะทำไมฉันจะไม่รู้เล่าลุก
เพราะฉะนั้นฉันเองก็จะไม่พูดสักคำว่าสิ่งที่นายทำมันถูกต้อง หรือไม่ถูกต้องยังไงฮะ แต่ฉันจะขอพูดในฐานะผู้ร่วมขบวนการด้วย
เป็นไรไปลุก ป่านนี้เพิ่งจะมาพูดคำนี้ให้ฉันฟัง วันนี้ไงมาแปลกจังเลย
ฉะนั้นสิ่งที่ฉันจะพูดต่อไปนี้ฉันไม่ได้พูดเพราะจะเข้าข้างนายหรอกนะแต่ฉันต้องพูดไม่งั้นฉันจะไม่สบายใจนอนไม่หลับมา
ก็พูดมาสิไม่ต้องมาอ้อมค้อมแล้วนะ
เงี้ มีคนเดินตามนายมาตั้งนานเงี้ยว่าขอบอก อยู่ตรงเนี้ยมันสะดุดตานะเห็นกันชัดๆเลยอ่ะเจ้านั่นมันมองไม่เห็นฉันก็จริง แต่ฉันคอยเหาะตามหลังนายตลอดนะก็เลยรู้สึกว่ามีคนจ้องอยู่เหมือนมีลางสังหรณ์
น่ารำคาญชะมัดเลย นายก็รีบไปให้พ้นหน้าฉันดีกว่านะลุก เจ้าหมอนั่นน่ะมันเป็นใครกันแน่นะ หรือว่าแอลออกมาสืบประวัติของตำรวจ เอ๊ะ แต่ถ้าจะสืบประวัติของตำรวจทุกคนต้องหาคนมาช่วยถึงจะทำได้ แต่ต่อให้มีคนมาช่วยมันสืบเป็นห้าสิบคน ก็ไม่มีทางจับผิดได้ว่าเราคือคิระ ใครๆก็น่าจะเห็นว่าเราเป็นแค่นักเรียนม.ปลายธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง แต่ถ้าปล่อยให้เนิ่นนานเป็นเดือนๆ ความเป็นไปได้อาจจะมีมากกว่าศูนย์ก็เป็นได้ ก่อนอื่นต้องรู้ชื่อคนสะกดรอยตามเรามาก่อน ถ้าเรารู้ชื่อมันได้เราก็กำจัดมันได้
ไลจ๋า
หืม
ฉันจะบอกอะไรดีๆให้นะ ระหว่างยมทูตกับมนุษย์ที่ได้ครอบครอง Death Note น่ะมีสิ่งที่แตกต่างกันอยู่สองเรื่องใหญ่ๆทำไมยมทูตถึงต้องเขียนชื่อของมนุษย์ไว้ใน Death Note นั่นนายรู้เปล่าเออ
จะรู้ได้ยังไงกันเล่าผมรู้สึกว่าวันนี้นายพูดมากจังเลยนะ ลุก
ยื้อเพราะยมทูตจะได้อายุขัยของมนุษย์ยังไงเล่านั่นแหละเหตุผล
ได้อายุขัยอย่างนั้นเหรอ
อย่างคนที่มีอายุขัยประมาณสามสิบนะพออายุสี่สิบยมทูตก็เขียนชื่อไว้ใน Death Note หกสิบลบสี่สิบเท่ากับยี่สิบ เวลาอีกยี่สิบปีที่มนุษย์คนนั้นจะได้อยู่ในแดนมนุษย์ก็จะถูกนำมาบวกให้กับอายุขัยของยมทูต
โอ้
เพราะฉะนั้นจะไม่มียมทูตตนไหนที่จะเอาปืนมาจ่อหัวมนุษย์ หรือเอามีดมาแทงทะลุอกมนุษย์เป็นอันขาดนะไม่มีหรอก แต่ว่าถึงเจ้าจะเขียนชื่อคนอื่นใส่ใน Death Note อายุขัยของเจ้าก็จะไม่เพิ่มขึ้นหรอกนั่นแหละคือความแตกต่างระหว่างยมทูตและมนุษย์ที่ได้ครอบครอง Death Note นะ
โอ้ เป็นยมทูตที่สบายกว่าเป็นมนุษย์เยอะเลยนะมันก็
โอ้โห
น่าสนใจดีนี่
ลำบากพอกันนั่นแหละแต่ข้อแตกต่างอย่างที่สองนั้นอาจจะน่าสนใจสำหรับเจ้ามากกว่าก็ได้เพราะไม่ใช่เรื่องของการเพิ่มอายุขัยเท่านั้นแต่มันเป็นเรื่องของอิทธิฤทธิ์
เรื่องของอิทธิฤทธิ์อย่างนั้นเหรอ
ขอใกล้ชิดหน่อยยมทูตนั้นแค่มองหน้ามนุษย์ก็สามารถรู้ชื่อของคนคนนั้นได้แล้ว เพราะอะไรเจ้ารู้ป่ะ เพราะดวงตาของยมทูตนั้น เมื่อมองใบหน้าของมนุษย์ก็จะเห็นชื่อและอายุขัยของมนุษย์คนนั้นปรากฏอยู่บนใบหน้า
เห็นชื่อกับอายุขัยอย่างนั้นเหรอ
เลขวิ่งกันให้ว่อนเลยอ่ะในตอนนี้ฉันก็เห็นชื่อของนายและอายุขัยของนายด้วยนะ เมื่อเปลี่ยนเป็นปีในโลกมนุษย์ฉันก็จะรู้ได้ทันทีว่านายอยู่ได้กี่ปี และแน่นอนฉันไม่สามารถเอื้อนเอ่ยออกมาได้ถึงฉันจะพลาดมาหลายเรื่องแล้วก็เถอะนี่ <laughs> ถ้ายมทูตไม่รู้วันสิ้นอายุขัยของมนุษย์ก็คงจะลำบากมาก รู้แล้วจะได้นำไปคำนวณว่าถ้าฆ่าคนคนนั้นแล้วอายุขัยของตนจะเพิ่มขึ้นอีกเท่าไหร่ เรามีสายตาที่ต่างกันนี่แหละคือสิ่งที่แตกต่างของฉันกับนาย
โอ้
และนอกจากนี้ยมทูตก็สามารถทำให้ดวงตาของมนุษย์ที่เก็บ Death Note ได้ มีอิทธิฤทธิ์เช่นเดียวกับดวงตาของตนได้เช่นกัน
เออฮะ
แต่ก่อนอื่นจะต้องมีการทำข้อตกลงกันเสียก่อน
ข้อตกลงอย่างนั้นเหรอ
ราคาดวงตาของยมทูตนั้น ก็คือครึ่งหนึ่งของอายุขัยที่เหลืออยู่ยังไงเล่า
ครึ่งหนึ่งของอายุขัยที่เหลืออยู่อย่างนั้นเหรอ
ใช่ พูดง่ายๆเว้าซื่อๆถ้านายมีอายุขัยเหลืออีกห้าสิบปีก็จะเหลือยี่สิบห้าปีถ้าเหลืออีกปีเดียวก็จะเหลือครึ่งปี
นี่นายบอกว่าไม่อยากจะเข้าข้างฉันหรือแอลนายรู้ชื่อคนที่ต้องการจะฆ่าฉันแต่นายก็ไม่ยอมบอกฉัน สรุปว่า ฉันน่ะ ไม่อาจจะพึ่งพาอิทธิฤทธิ์ของนายได้ อย่างนั้นใช่ไหมลุก
ถูกต้องครับผมนี่แหละคือวิถีทางของเหล่ายมทูต ฉันขอย้ำอีกรอบนะ ถ้านายยอมแลกกับครึ่งหนึ่งของอายุขัยนายก็จะได้ดวงตาของยมทูต
แล้วทีนี้ พอเห็นหน้าปุ๊บก็จะรู้ชื่อได้ทันทีและจะได้ใช้ Death Note ได้สะดวกขึ้นกว่าเดิมอย่างนั้นละสิใช่ไหม
ใช่ดีแล้วนายจะว่ายังไงไลเอาไม่เอา